จงหาจำนวนจริง x และ y ที่สอดคล้องกับสมการต่อไปนี้คืออะไรวะ ให้แก้สมการถูกป่ะ
นะ
โอเคไหมให้แก้สมการ
อืม ว่า
จริงๆแล้วข้อนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้อีกนะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยทำไหมหรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่เคยทำเหรอ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวใบ้ให้ใบ้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใบ้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้แล้วจะให้หยุดทำแล้วกันนะ
เพราะ
คือไอ้ไอ้ก้อนข้างขวาเนี้ย ก้อนขวาเนี้ย
ต้องทำแบบที่ทำ
ใช่ใช่ ก้อนขวาเวลาที่
คอนจูเกต
เราทำไปทำมาแล้วอ่ะสุดท้ายเราจะได้ a บวก bi ใช่ไม่ใช่
อืม
แล้ว a มันก็คือ x เห็นเปล่า
B ก็คือ y
ไม่ใช
คือสอง่ค่ามันจะเท่ากันเนาะ
b ไม่ใช่ y b คือ
ห้าคูณ y
ใช่แล้วต้องเอาลบมาด้วยนะ
ลบห้าคูณ y
ยาถูกไหมถูกไหม
จะได้ ข้างซ้ายข้างขวามันจะเท่ากัน แบบ
ยาใช่แล้วใช่แล้วมันเหมือนคู่อันดับถูกป่ะ คู่อันดับเวลาที่เรา ทำไปทำมาอย่างเงี้ย x ก็ต้องเท่ากับ x y ก็ต้องเท่ากับ y ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยมันมี สมบัติข้อหนึ่งที่บอกว่าจำนวนเชิงซ้อนจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ส่วนจริง เท่า และ ส่วนจินตภาพเป็นไงด้วย เท่าด้วย
เท่า
โอเคไหมคุณคุ้นไหมเรียนแล้วอ่ะ เพราะนั้นเราใช้สิ่งนี้แหละมาช่วยในการแก้สมการครับผมอ่าใบเท่านี้ทำเป็นยัง
อืม
ทำเป็นยังใบเท่านี้
จะลองทำดู
อ่าถ้าทำเป็นแล้วทำ อ่ะเฉลยเนาะ ก็เราต้องเริ่มทำจากข้างหลังเนาะสำหรับโจทย์ข้อนี้เริ่มทำจากข้างหลังงั้นลอกลอกโจทย์ข้างหลังก่อน เอ่อ i บวกหนึ่ง ส่วน i ทีนี้จะกำจัด i ล่างก็ต้องคูณด้วยลบ i บนล่างถูกปะคอนจูเกตอะ อย่างนี้นะ ข้างหลังติดลบ i ลบหนึ่ง เอ้ยหนึ่งลบ i ส่วนลบ i เพราะนั้นจะกำจัดตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย i บนล่างโอเคไหมได้ทำอย่างนี้ไหม
อืม
โอเค อ่า พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บข้างล่างตัวแรกก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ทำนองเดียวกันตัวหลังก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวนะเลขหนึ่ง ไม่ให้เขียนอย่างนี้ ให้เขียนแค่ขีดลงมาเฉยๆเดี๋ยวจะงงนะ อ่ะ ทีนี้ก็เอาลบ i เข้ามาคูณเนาะ i คูณลบ i ก็เป็นลบ i กำลังสอง i กำลังสองคือลบหนึ่งเพราะนั้นมันก็คือหนึ่ง แล้วก็
บอกไม่บอกคือ ได้ศูนย์อะจะตอบศูนย์ศูนย์แล้วนะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะอ่าอ่า มันคือหนึ่งแล้วก็ข้างหลังคือลบ i ถูกไหม
อืมอืม
ทำนองเดียวกันข้าง หลังก็เอา i เข้ามาคูณเนาะ เออ เดี๋ยวนะ อ่ะ i คูณหนึ่ง ก็กลายเป็น i แล้วก็ i คูณลบ i ก็กลายเป็นลบ i กำลังสองมันก็คือหนึ่ง หนึ่ง บวก i ถูกไหม เอาสองตัวนี้มาลบกัน คำตอบที่ได้ก็คือตัวเลขลบตัวเลขหนึ่งกับหนึ่งหายไปก็กลายเป็นลบ สอง i ถูกไหม โอเคไหม
อืม
ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์กันว่าลบ สอง i เนี่ยเขียน มันให้อยู่ในรูปของ เอ่อ ส่วนจริงก็คือศูนย์ลบ สอง i ใช่ป่ะใช่ป่ะ แล้วเราก็อันนี้มาเทียบเนาะ x ลบ ห้า วาย i เพราะนั้นตอบได้เลยว่า x ก็คือ ศูนย์ถูกไหมครับ x คือศูนย์ ส่วน ลบลบตรงนี้เหมือนกันแล้วเห็นเป้า ดังนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ห้า วาย ก็คือ สองใช่ไหมฮะ ห้า วาย ก็คือสองเพราะนั้น y เดียวก็คือ ห้า วาย เท่ากับสอง y เดียวก็คือสองส่วน ห้า จบป่ะ จบป่ะ เขียนไงดี อืม จบป่ะ นะ คิดได้อย่างนี้ไหมเนี่ย อ้าวส่งผิดที่ <laughs> อ่ะเดี๋ยว capture ใหม่